สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกันอยู่ที่ป่ามันครับนะครับ มาเบิงสวนเบิงมันคือเก่าแหละครับ พี่น้องนะครับบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิงนะครับมาสิมาหาจับตั๊กแตนคือเก่าแหละครับโอ้โหตั๊กแตนครับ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 เอาเอาเอาตั๊กแตนครับไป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 กลับมาหัวกันนำกันได้ครับผมจับตั๊กแตนครับว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับผมครับฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับแดดเพิ่งจะออกยามมันแรงนะครับคิดว่าเมื่อนั้นมาตั๊กแตนมันหลายนะครับ ว่าถือฝนเพื่ออ่ามันสิบ่ได้บินไกลนะครับมันบ่แม่นคือยังเฮาคิดครับพี่น้องบินคือเก่าครับนี่จับจับจับปั๊บจับไปจับไปมันแมงมันครับเบิ้งต้นมันแนมขี้ลมหัวมันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอาเอามุดเข้าป่าไปแล้วไปน้องบ้านอืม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 ยังไงอืมอืมพี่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 เอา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 อืมสะสะสิเนาะยามแลงครับถ้าเฮามาไต่ยามแลงมันสิได้หลายโพดล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่ามันป่ามันหลายยุงมันหลายครับผมบ่อยากมาครับอันตรายพร้อมมันหกครับคันเฮามายามมื้อคืนจักสิพ้อหยังแน่เนาะครับมันหกเนาะโอ้ตัวหนึงพี่น้องเห็นบ่ขอขอต้องมองอยู่เห็นบ่ครับเบิ่งมันสิบินเด้อพี่น้องเด้อเข้าใกล้ก็บ่ได้ครับมันสิบินเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ครับเห็นบ่เอ้ยนั่นว่าแล้วหุ่นตัวบักใหญ่เลยอืมไปแล้วบ่นี่ครับกำลังเห็นบ่พี่น้องถือฝนเห็นบ่ครับสองตัวไกลๆเลยเห็นบ่ ตัวน้อยนะครับไป เบิ้งนะครับ เห็นไหมครับ เอา เอายุงกัดยุงกัด หกยุงหลาย ถือฝนยุงหลาย ไปป้าไปป้า พี่น้องนี่ครับ ลูกน้อยมันก็หลายนะครับเอาตัวโตพอกินได้ ก็เป็นวิธีพื้นบ้านของเฮานะครับผมหาอยู่หากินแบบ อ่าฤดูกาลนะครับ จึงได้เข้ากับเป็นอาหารได้แล้วนะครับ เป็นวิธีพื้นบ้านนะครับ โอ้ งาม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  ไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำนะครับว่า ทุกวันนี้มันหายากแล้วนะครับตั๊กแตนแบบ เฮาสิไปย่างหาแบบแบบนี้นะครับเฮายากแล้ว ส่วนมากมันสิตายนะครับบางพื้นที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรนะครับผมพอหญ้าขึ้นมาส่ำนี้มันก็สิแทบสิบ่ได้ขึ้นสูงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิกำจัดด้วยยาฉีดหญ้านะครับ ก็สิฉีดตายเบิดครับขึ้นมาพอส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็ได้ฉีดแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้มันการเกษตรมันหลายนะครับผมแล้วแต่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่แอบอยู่ต้นนะครับ นี่เห็นแต่ท้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่โอ้ยหูทันครับ บ่ได้ดอกพี่น้องไปแล้วโอ้ไวครับ อืม เดี๋ยวจับเองไปแล้ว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  ยังหลายคือเก่าครับ ไหนให้พี่น้องเขาเบิ่งดูโอ้ หลายแล้วหลายแล้ว อืม พอกินแล้วตัวนี้ ครับ มันบ่ได้หลายก็ได้เนาะน้อง มันบินครับ เดี๋ยวเราก็จะจับไปเรื่อยๆครับ ครับติดตามเด้อครับพี่น้องนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านดันครับ อืม ครับ ฝนตกเพิ่งจะหยุดนะครับก็น้ำยังหงขังอยู่ โอ้น้ำมันไหลแห้งเนาะของมันโพเลย นี่ครับ ฝนตก ไหลเป็นทางไปนี่ครับ ยินเสียงอึ่งห้องแวงแวงแวงครับยางมากเศร้าใจ จากห้องอยู่บวกได้บุ นะครับ ขีดมา ฟังเสียงอึ่งให้พี่น้องได้ฟังเสียงอึ่งนำ บ่เห็นจ่อยครับ บ่เป็นหยังครับปะ หาตั๊กแตนแล้วก็เฮาสิผมเมื่อในบ้านแล้วครับ ต่างมาเบิ่งสวนน้ำครับผม นะครับ ไป บ้านบ้าน นะ แต่สวนน่ะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าท่านได้ไปทางใด มาใส่อยู่ นะครับก็จังใดก็ พบพ้อกันที่หน้าเด้อครับพี่น้องจักสิ ครับมีกิจกรรม ยังให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ๆท่านได้ ได้ยินอยู่ครับแวงแวงแวงอยู่แต่อยู่บวกใด บวกอยู่บ่อยู่บ่ อืม ได้ยินบ่พี่น้อง คุณครับ เอาเอาเอานี่ ว่าสิได้ก็ได้ง่ายๆเปิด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  ยกโซ่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ โซ่ ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม นะครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำครับผม ก็เป็นช่องใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนำไปเด้อพี่น้อง ครับก็บ่มีหยังหลายครับผมสำหรับช่อง อ่าหนุ่มตะ Channel ก็ฝากขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม